อ่ะเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปคคอมเน้นทนใช้งานนานในงบ สี่หมื่น บาทกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยเจ้าตัว i ห้า นะครับ อ่า เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ อยู่ไหน อ่ะ เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดจะเป็น บี สองห้าศูนย์ เอ็ม ของ Gigabyte นะครับ จริงๆจะใช้แบรนด์อื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกครับ เน้นทนทานแล้วก็ใช้งานได้นานๆนะครับ การ์ดจอ การ์ดจอเราจะใช้ GTX นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ Xtreme Gaming หาแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ่อ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่า ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ รู้สึก Xtreme Gaming ของ Gigabyte นี้ก็ทนสุดยอดนะครับ แล้วก็รับประกัน ห้า ปีนะครับ หายห่วง ซึ่งส่วนใหญ่ที่พังแรกๆก็คือการ์ดจอเนี่ยแหละ อยู่ได้ สามสี่ ปีตามประกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ประกันมาถึง ห้า ปีเลยนะครับ แล้วก็แรมนะครับ แรมเราจะใช้ สิบหก กิกนะครับ อ่า ของ Kingston นะครับ Hyper Fury อ่า บัส สองพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งใช้ แปดคูณสอง ก็ดีกว่าไหม ก็ ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันแพงกว่านี้นิดนึงนะครับ ไม่กี่ร้อย ฮาร์ดดิสก์เราจะใช้ของ Western Digital นะครับ Western Blue หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply เราก็จะใช้ของ Super Power นะครับ Leadex Gold แปดห้าศูนย์ วัตต์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมก็เคยบอกในคลิปจาก Power Supply แล้วนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวท็อปๆที่ผมพูดเลยนะ เคสเราก็เอาเคสอะไรก็ได้นะครับ อ่า ที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ไว้รองรับเจ้าการ์ดจอตัวนี้ แล้วก็เราจะใช้พัดลมเป็น Cooler Master นะครับ Hyper ที สี่ อ่า ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะทำให้ ซี พี ยู เย็นขึ้นนะครับ ก็จะเย็นกว่าซิงค์เก่า Intel แหละ เพราะงั้นเจ้าตัวนี้ก็จะซื้อแบบบล็อกแฟนเน็กก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้พัดลมเดิมของมันอยู่แล้วนะครับ และถามว่าเจ้าตัวนี้ดีไหมนะครับ ก็บอกว่าปานกลางแล้วกันนะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะลดอุณหภูมิเจ้าตัวนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นไปอีก แต่ปกติเจ้าของ Intel เนี่ยมันจะอยู่ได้ เจ็ดแปด ปีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่า พอได้สเปคประมาณ สี่หมื่น แล้วนะครับ แล้วก็มาดูผล test กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆมัน โฟร์เค ได้นะครับ แต่ผมขอยังไม่ปรับ โฟร์เค แล้วกันนะครับ เอาเป็น สองเค ให้หมดก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย เฟรมซะส่วนใหญ่นะครับ มาเริ่มที่เกม Watch Dogs สอง นะครับ ปรับ High สองเค อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฟรมนะครับ จี ที เอ V ปรับ Very High สองเค อยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เฟรมนะครับ Far Cry Primal ปรับ High สองเค อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรมนะครับ Mafia สาม ปรับ Medium สองเค อยู่ที่ ห้าสิบหกถึงแปดสิบห้า เฟรมนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็กินสเปคได้หนักหน่วงพอสมควรเลยนะครับ Rise of Tomb Raider ปรับ High สองเค อยู่ที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า เฟรมนะครับ The Witcher สาม ปรับ High สองเค อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า เฟรมนะครับ Crysis สาม ปรับ High สองเค อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าแตะร้อยเฟรมมันเกือบทุกเกมเลยนะครับ ยกเว้นมาเฟียสามที่ค่อนข้างจะกระตุกแล้วก็แกว่งเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่เกิน หกสิบ เฟรมนะ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าปรับภาพลงมาเป็น Full เอช ดี นะครับ ก็จะปรับสุดเลยก็ได้นะครับ ส่วน ARK เนี่ย หลาย หลายๆคนบอกว่า i ห้า กับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับ ปรับสูตรไม่ได้อะ เออ จริงๆมันเล่นได้นะครับ i ห้า กับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ปรับสูตรมันก็กระตุกเล็กน้อยนะครับ ยี่สิบ ปลายๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็แรงกว่าพอสมควรก็ปรับสุดได้นะครับ แต่ไม่ได้มีผล test มาให้นะครับ เพราะว่าหาไม่ได้ ซึ่งก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็อย่างน้อยๆก็ ห้า ปีตามประกันนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น สิบ ปีอ่ะ เจ้าตัวนี้ก็ เจ็ดแปด ปีนะครับ เจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจไม่เคยใช้นาน เจ้าตัวนี้ก็มัน มันคงไม่พังอ่ะ เจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน สรุปก็ใช้ได้โอเคนะครับ ใช้นานแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิ ซี พี ยู ได้ดี เจ้าตัวนี้ก็มีพัดลมมาให้ สาม พัดลมมั้งครับ ก็โอเคอยู่ ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับใครที่อยากให้จัดสเปคอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ ซับ แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ